วันเปลี่ยนยุค วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากยุค แปด ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปลี่ยนเข้าสู่ยุค เก้า จะอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งองค์พ่อและท่านอาจารย์หลุยมีกำหนดฤกษ์ให้ท่านเจ้าสัวสวัสดิ์เจริญสุข ประธานมูลนิธิปุงเถ้ากงเชียงใหม่ จัดแห่มังกรจากสถานีรถไฟ มาเชิดสิงโตและเชิดมังกร หน้าร้านทองสุวรรณกุญชรเยาวราชเชียงใหม่ สัมมาอาชีพของท่านอาจารย์หลุย แล้วแห่ไปตามถนนเจริญเมืองเข้าสู่ศาลเจ้าปุงเถ้ากง ณ ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวง ปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ เพราะศาลเจ้าปุงเถ้ากงมีอายุครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี